สวัสดีครับผม ก็อยู่กับเรานะครับ น้องปานขวัญแฟมิลี่นะครับผม
สวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
ดูครับอ่ะ ไหน
สวัสดีค่ะ
ไหน นี่
สวัสดีค่ะ
นี่ รู้สวัสดีแล้วนะครับผมดูดูสวัสดีเอาสวัสดีไหมเร็ว
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อน
ไหนอะ ไหน
ก่อนมามามาสวัสดีค่ะก่อน
โอ้วิ่งตามอย่างเดียวนะครับผมวิ่งตามคุณพ่ออย่างเดียวเลยนะครับเอาไหนอะ
สวัสดีค่ะก่อนบุญสวัสดีค่ะ
ไหนไหน ไหนนี่
สวัสดีค่ะเออบุญสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
เออดูครับไหน นี่เออหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
สวัสดีค่ะสวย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 หน่อยสวยหน่อยเออ
เออเนี่ยไม่มีฟันนะครับผม
มามา
เออนี่ครับเอาไปเล่นเร็วไปเล่นเร็ว
มา มา ออกกำลังกายหน่อยเร็ว
ไปเร็ว ไหนเอานี่คุณพ่อพาวิ่งโอ้โอ้โอ้ดูวิ่งตามนะครับเออนี่รัดเข้าวงในเลยนะครับผมดูครับนี่ เนี่ยดูครับพาวิ่งออกกำลังกายนะ เอาเอาเอานี่ครับโอ้โอ้โอ้ตะเลิดตะเลิดตะเลิดโค้งตะเลิดโค้งครับตะเลิดโค้ง นี่อู้อู้อู้เบรกเบรกจืดเลี้ยวเลี้ยวกันทันนั้นดูครับนี่นี่ดูครับใครจะเหนื่อยก่อนกันนะครับผมดูครับนี่อึบอึบนี่ลากล้อลากล้อเอ้ยเบรกเบรก เออเออนี่ครับหนูหนูน้อยของเราเอ้ยกำลังมันเลยนะครับผมสาวน้อยกำลังมันเลยนะครับผมเอาเอาไปอีกแล้วนี่ชอบนะครับผมชอบนะครับผมชอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวครับนี่นี่
เตะบอลหน่อย
เอา ไหนไหนเอาบอลเอาบอลมาให้นี่เอาเตะบอลเร็ว ไหนอึบหนึ่งสองเอาเอาวิ่งตะเลิดบอลไหนไหนไหนเตะบอลเร็ว อือตะเลิดตะเลิดนี่นี่ดูดูขาหลังนะครับดูขาหลังนี่ดูขาหลังงึบอึบนี่เออ เออนะครับต้องลุ้นนะครับผมกว่ากว่าจะเตะได้นะครับไปเร็วไปเร็วอึบหนึ่งสอง หนึ่งสองไหนเอ็มเอาบอลบอลอยู่นี่อันนั้นคนเอาไหนไหนบอลไหนบอลเอาฮึบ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 วิ่งตามแล้วเบรกเอ้ยอะไรชมพูอย่างนี้เอ้ยถอยถอยถอยไปไหมแล้วเออไปดูความเร็วแสงนะครับผมดูครับนี่นี่อึบ
เอาไม่เอาบอลแล้วไม่เอาบอล
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาคนแดนแล้วนะครับผม เออชอบวิ่งชอบวิ่งนี่ครับอู้ลัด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 เออฉลาดจังเลยนะครับผมดูครับนี่ฮึบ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 ดูครับนี่ดูวิ่งเออเฮ้ยหนูเริ่มหมดแรงแล้วดูครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มเหนื่อยแล้วนี่ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้วหนูเหนื่อยแล้วดูครับเอ้ยต้อง
ทำไง
มาแล้วมาแล้วเออมาทักทายนายสวัสดีค่ะก่อนไปต่อแล้วครับพักเบรกนะครับผมพักเบรกเมื่อกี้ ไหนอะเตะบอลเร็วเตะบอลเร็วขาหลังอะ
ขาหลัง
ไหนอะเอ้ยไปต่อแล้วครับหนึ่งสอง เอาคิดพิจารณาแล้วนี่มีขาหลังนะครับอึ๊บอุ้ยนั่งโอ้ยนี่ครับนอนเลยนะครับผมนี่นี่ทำไมมันกวนจังเลยเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูง่วงนะครับง่วงน้อยๆนะครับผมหาเรื่องนะครับผม ครับโอ้จบแล้วนะครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ย
ไม่ไหวแล้วสงสัยอยากนอน
เอ้ย เอ้ย
อ่ะ
นี่เดี๋ยว เอาพักไหมพักไหมโอ้ยมาแล้วมาแล้วพักก่อนพักก่อนไหมนี่พักเหนื่อยไหมนี่ดูดูวิ่งอึ๊บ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 อือมีขาหลังด้วยเออเออดูครับ เอ้ยงงงเรือมีอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วนะครับผมอารมณ์ฉุนเฉียวแล้ว เอาเอาพักเอานอนก่อนเอาเดี๋ยวจะให้นอนแล้วนะครับผมนี่ครับวิ่งวิ่งเหนื่อยแล้ว
เริ่มมีอารมณ์ ว่าจะนอนหรือเปล่าเนาะ
นี่ครับเอาเอาเอาผ้ามาปูให้อย่างดีนอนไหม นอนไหมเอา ดูครับ <laughs> ผ้าใหม่มาไม่ถึงสองวันนะครับขาดนะครับผมเอาเอ้ยมันจะไม่ขาดได้ไงนี่เอาเอาดูครับเอ้ยมันลูกบอลเราไม่เล่นนะครับผมจะมาเล่นที่นอนตัวเองนี่
ว่าไง
เอาจะนอนไหม นอนไม่นอน นอนหรือเปล่า นอนเร็วนอนเร็วโอ้ไม่ใช่มุมมุมของเขานะครับผมมุมของเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับเอาเอาเอา นอนเร็วนอนเร็วนอนเร็ว ไปนอนนะแม่เอามาหามาหาอีกคนอีกแล้วนี่นะครับเดี๋ยวครับเอาไปนอนก่อนไปนอนก่อนเออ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 นี่ครับไม่ถึงสองวันนะครับผม เดี๋ยวเอ้ยครับเอ้ย สงสัยติดเล่นนะครับผมยังติดลมอยู่นะครับยังติดลมอยู่นะครับไม่เอาแล้วไม่นอนแล้วอืออืออือเดี๋ยวจนคุณพ่อด้วยนะครับผมไม่เอาหนูไม่เล่นหนูไม่เล่นดูครับหนูไม่นอนดูครับนี่นี่ดูครับดูครับดูคนงองแงนะครับผมเออโอ้โอ้โอ้ทำไมแรงเยอะจังเลยนี่ ดูครับนี่ครับเดือนกว่าแล้วนะครับผมหนูน้อยของเรานะครับเออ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 ดูครับเออเฮ้ยเออดูครับนี่ มีการใส่ตูดด้วยนะครับนี่เน้นเน้นเออดูครับเออเออเออดูครับนี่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 เดี๋ยว เอ้ย ทำไมห้าวจังเลยนี่ตัวน้อยๆนี่เออ เอาผ้ามาแทนนะครับผมไม่เอาอย่างนั้นชอบอย่างนี้บ่ฮะชอบอันนี้บ่หรือหนูชอบอันไหน ครับคิดพิจารณาอยู่นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูครับจะนอนแล้วนะครับดูนะครับจะนอนหรือเปล่านะครับจะนอนหรือเปล่านะครับดูครับนี่ยังไม่เอาหนูไม่นอนค่ะนี่ดูครับ เอานอนไหมเฮ้ยผ้านี้มันผ้าเรานอนนี่หว่ายังคิดอยู่นะครับผมยังคิดพิจารณาเฮ้ยนอนดีกว่านอนหรือไม่นอนเฮ้ยแต่ผ้านี้เรานอนประจำดูครับ ผ้านี้เป็นผ้าที่เราชอบนอนเอาเอานอนก็ได้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเล่นเอ้ยนั่นนอนดีกว่าเฮ้ยดูครับ อ้าวไปไหนนั่นโอ้ครับเห็นมูลเห็นมูลแม่จะไปจะเอาเอาดูถูเออใช่ที่ถูไหมนั่นขวัญเดี๋ยวครับมันไม่ใช่ที่ถูนะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเฮ้ยเฮ้ย เอาเอา คิดคิดแล้วนะครับผมจะทำยังไงดีเนาะนี่จะทำยังไงดีเนาะดูครับฮึบฮึบดูครับเอ้ยเอ้ยนอนนอนใส่คุณพ่อเลย <laughs> เดี๋ยวเอ้ยเหยียบเหยียบเอ้ยเอ้ยดูครับเอ้ยไม่คิดว่าตัวเองตัวหนักเลยนะครับผมสาวน้อยร้อยโลนะครับผมเดี๋ยวครับนี่ครับเราต้องเกรงนะครับผมเราต้องเกรงเรานะอื้ออื้ออื้อครับเอ้ยนะครับมึนได้ใจจริงๆนะครับผมสาวน้อยของเรานี่อือ อ้าวคุณพ่อนอนแล้วหนูหนูนอนยังนี่ฮะได้เวลานอนแล้วนี่ เดี๋ยวครับเฮ้ย เดี๋ยวครับนี่ครับสาวน้อยของเรานะครับคิดอยู่นะครับผมเฮ้ยจะนอนดีไหมนะวันนี้นะจะนอนดีไหมนะดูครับเฮ้ยเฮ้ยยังอยากเล่นอยู่นะครับผมยังอยากเล่นอยู่นะครับผม <laughs> ดูครับ ความน่ารักของน้องนะครับผมมีเยอะนะครับผมความน่ารักของเขานี่ขี้เล่นนะครับผมดูครับ
นอนลงนอนลง
เอาเอาเอาเนี่ยไม่เล่นหนูไม่นอนเอ๊ะหนูหนูไม่นอนหนูจะเล่นดูครับอื้ออื้อดูไปดันคุณพ่อแล้วโอ้ยนะครับ คิดแล้วเอายังไงดีนะอื้ออื้ออื้อชนเลยอื้ออื้อนี่อ่ะเป็นไงนี่อื้อหาเรื่องได้ใช่ไหมนี่นี่คนบอกว่าไม่นอนไม่นอนเดี๋ยวโอ้ดูเอ้ยเราไปทำทำไมน่ะเฮ้ยขวัญ เอ้ยอืมเอาเอาเอาดูครับมันใช่ที่นอนหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวครับเอ้ยน้องปานขวัญเราไม่สนใจอะไรแล้วหนูจะนอนค่ะหนูไม่สนใจอะไรแล้วดูครับวับก็ให้นี่เป็นไงล่ะอืมอืมดูครับ <laughs> นี่ครับสายกวนนะครับผมน้องปานขวัญของเรานะครับดูครับอืมเอาเอา พักแล้วนะครับผมเริ่มเหนื่อยแล้วดูครับผมเริ่มอ้วนเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับดูครับ
นอนลงนอนลง
แผลของน้องก็แห้งสนิทแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับดูครับ
จะรับไหมนี่
ก็เอาจะนอนหรือไม่นอน จะนอนหรือไม่นอน
ทำยังไง
<laughs> คิดอยู่นะครับผมยังอยากเล่นในใจใจหนึ่งก็อยากนอนใจหนึ่งก็อยากเล่นโอ้ยทั้งนอนทั้งเล่นเลยนี่เป็นไงล่ะครับผม <laughs> นะครับเอ้ยเรามาหันดากใส่กล้องทำไมนี่โอ้นะครับผมนะครับท้ายกับหน้านี่เหมือนกันเดะเลยนะครับผมนะครับแน่นตุเลยนะครับผมนี่ครับก็กินนมแม่อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าฟันยังไม่เกิดหรือเปล่านี่ฮึฟันเกิดหรือยังนี่ฮึ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ฟันยังไม่มีนะครับผมหนูน้อยของเรานะครับผมยังเป็นหนูน้อยอนุบาลอยู่นะครับผมแค่ยังไม่มีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวครับเออเออไปเหยียบไปเหยียบมือดูครับเอ้ยโอ้เอ้ยเออดีครับมียกให้ดีนะครับผมดียังยกขาให้นะครับนะครับเอ้ยคัมอนมานี่เร็วมานี่เร็ว เอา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  เออนอนเลยนอนเลยนอนเลยเออเออนอนไหมนอนไหมเอาไม่นอนเออเออเหยียบเลยอู้เดี๋ยวครับผมเอ้ยจะห้าวเกินไปแล้ว <laughs> นี่ครับผมกวนมากเลยนะครับผมสาวน้อยของเรานะครับเฮ้ยมาอีกแล้วมาเอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปนู่นเลยไปนู่นเลยไม่ต้องมาหาเรื่อง ไม่ได้ไปหาเรื่องใครเลยนะ นี่นะครับสาวน้อยของเรานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผมเริ่มมีลมเริ่มมีอะไรแล้วนะครับผมก็ดีนะครับผมไม่มียุงนะครับผมถ้ามีลมอย่างนี้นะครับก็จะได้นอนนอนหลับเต็มอิ่มนะครับผมสาวน้อยของเรานะครับตอนดึกช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี้ยุงเยอะนะครับผมอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยมียุงนะครับผมพอได้นอนหลับสบายหน่อยนะครับผม นี่ครับแต่ไม่นอนนะครับผมดึกๆหนูไม่นอน <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอู้อู้ดูมีเสียงเออ เออครับนี่นี่ครับผมมีเสียงมีเสียงครูด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี่เอ้ยตัวน้อยเดียวนี่มีเสียงคำรามด้วยนี่ฮะทำไมห้าวจังเลยนี่ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมเอ้ยมาอีกแล้วครับดูครับมีกลางใบหูใส่นี่ไหนดูงวงหน่อยนี่ <laughs> งวงเล็กๆนะครับผมงวงเขานี่เอ้ยครับ ตอนนี้ก็กินนมอย่างเดียวนะครับผมครับก็ คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องปานขวัญของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมคลิปน่ารักน่ารักของน้องตลอดไปนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ